วันนี้รายการ SchoolTrackChannel Switzerland Series นะคะ ขอพาทุกคนมาที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นสวรรค์บนดินจริง ๆ เลยนะคะ แน่นอนค่ะ เมื่อเราพูดถึงประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เราจะนึกถึงช็อกโกแลตอร่อยๆนะคะ นาฬิกาหรู หรือการมาเยี่ยมชมเทือกเขาแอลป์ที่สวยงามแห่งนี้ค่ะ แต่จริง ๆ แล้วอีกหนึ่งความโดดเด่นของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ คือโลกแห่งการศึกษาค่ะ การศึกษาที่นี่นะคะเต็มไปด้วยโรงเรียนระดับ world class ค่ะ ที่ได้รับการจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในโรงเรียนที่แพงที่สุดในโลกด้วย และวันนี้ค่ะปุ่นจะขอพาทุกคนไปเยี่ยมชมโรงเรียนนานาชาติ 5 แห่งของสวิตเซอร์แลนด์แบบ Exclusive กันสุดๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะปุ่นขอพาทุกคนมาที่ Vaud Alps เมือง Chesieres ค่ะ ที่นี่นะคะเราสามารถมองเห็นทัศนียภาพอันสวยงามของ Dents-du-Midi และก็ Mont Blanc ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เมืองแห่งนี้ค่ะเป็นที่ตั้งของโรงเรียนนานาชาตินะคะ ที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งระดับโลก Aiglon College ค่ะ Aiglon College ตั้งอยู่ในเขตโวซึ่งอยู่ห่างจากเจนีวา 120 กิโลเมตรค่ะ โดยเมืองนี้นะคะเป็นเมืองที่ใช้ภาษาฝรั่งเศสเป็นหลัก Campus ของโรงเรียนครอบคลุมพื้นที่อันกว้างขวางมาก ๆ เลยค่ะ พร้อมมี School Facility กว่า 32 อาคารด้วยกันค่ะ Aiglon College นะคะเป็น IB World School ที่มีประวัติมายาวนานกว่า 73 ปีค่ะ จุดมุ่งหมายของโรงเรียนนะคะ คือให้นักเรียนเนี่ยได้สามารถเข้าสู่ขอบเขตความรู้ใหม่ๆนะคะ โดยการเรียนการสอนของที่นี่ค่ะเน้นแบบ inquiry based learning นะคะ และเด็กๆที่นี่นะคะ นอกจากจะได้เรียนรู้ในห้องเรียนแล้ว ยังสามารถสัมผัสประสบการณ์นอกห้องเรียนได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ Aiglon College ก่อตั้งขึ้นในปี 1949 โดยจอห์น คอลเลตผู้ซึ่งให้ความสำคัญกับการศึกษาเป็นอย่างมากเลยค่ะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเอกองค่ะ Aiglon College นะคะมี guiding principle ว่าเด็กๆ ที่จะประสบความสำเร็จได้เนี่ยจะต้องมี mind body และก็ spirit ที่สมดุลกัน แน่นอนค่ะฟังแล้วนะคะ อาจจะดู abstract หรือไม่เป็นรูปธรรม แต่จริงๆ Aiglon College สามารถทำคอนเซปต์นี้นะคะ ให้ประสบความสำเร็จได้มากกว่า 7 ทศวรรษกันแล้วค่ะ และวันนี้นะคะเดี๋ยวปุณจะขอพาทุกคนไปเริ่มต้นกันว่าเอกองเนี่ยสามารถ develop mind ของเด็กๆยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กับ Mrs. Nicola Sparrow นะคะ School Director ของ Aiglon College ค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับ Mrs. Nicola เพิ่มเติมกันเลยค่ะ Good morning.
Good morning.
Yes, we would like to know the concept, the guiding principle of the school is to balance the body, the mind, and the spirit. Can you tell me more about the concept?
So this is a tradition, a philosophy, an ethos we have here at the school. We are phenomenally proud of our examination results. They've been exceptional for a number of years now. But the mind is only part of what we do. And we're really keen that we have a balanced programme and a very individual programme that suits each student. That means that they also have opportunities in sport, in expeditions, also in the arts. And when we talk about spirit, we are talking for some students about a faith dimension, but for many others, we're talking more about the human being inside. The spirit is more about the person they are, the service they give to others, the person they leave Aiglon as. And I'm really proud of that dimension of the school as well.
So I think students who come here will have the balance of mind, body and spirit, and also to experience the diverse culture as well.
I would certainly hope so, and I hope you can talk to some of our students and see what they say.
Okay, sure. So thank you very much.
Thank you very much. Thank you.
Thank you.
Thank you.
สำหรับการพัฒนา mind นะคะ หรือด้านจิตใจของนักเรียน ทางโรงเรียนค่ะ ต้องการให้นักเรียนเนี่ยสามารถคิดนะคะ เรียนรู้แล้วก็ไตร่ตรองด้วยตนเองได้ค่ะ ทางโรงเรียนได้นำหลักสูตรมาใช้ให้สอดคล้องกับแนวความคิดนี้ได้แก่ 1. The Discovery Year สำหรับนักเรียน Year 5 ถึง Year 9 2. The Exploration Year สำหรับนักเรียน Year 10 และ Year 11 รวมถึง IGCSE และ Pre-IB Curriculum 3. The Diploma Years คือ IB 4. Learning Enrichment 5. University Advising 6. Trips and Visits และตอนนี้นะคะปุ่นจะพาทุกคนไปทำความเข้าใจกับหลักสูตรเหล่านี้กันค่ะ มาเริ่มกันที่ Discovery Years Program กันค่ะ ในส่วนนี้นะคะคือห้องเรียนของนักเรียน Year 5 และ Year 6 ค่ะสำหรับ Discovery Years Program นะคะ เป็นโปรแกรมที่ออกแบบให้เด็กๆ Year 5 และ Year 9 เนี่ยสามารถได้เรียนนะคะ แล้วก็เชื่อมโยงความรู้เพื่อให้เด็กๆเนี่ยเตรียมพร้อมสำหรับ Senior School ค่ะ Class size ของที่นี่นะคะจะเป็นแบบ small class size ค่ะ อยู่ที่ประมาณ 12 คนและไม่เกิน 16 คนค่ะ โดยนักเรียนนะคะจะได้เรียนในห้องแบบ personalized นะคะ และโปรแกรมนี้ได้รับการออกแบบมาให้น่าสนใจทำให้เด็กๆเนี่ยรักการเรียนรู้ค่ะ ในช่วง Year 7-9 นักเรียนจะได้เข้าสู่โปรแกรมที่เรียกว่า Aiglon Discovery Program ค่ะ ที่เชื่อมโยงวิชาการ กิจกรรม การเดินทางต่างๆ ศิลปะ และ Personal Reflection เข้าด้วยกันค่ะ ทำให้นักเรียนได้เรียนรู้หลายทักษะมากมายเลยนะคะ เพื่อกลายเป็น global citizen อย่างแท้จริงค่ะ นักเรียนแต่ละคนจะได้สัมผัสกับกิจกรรมทั้งหมด 5 แบบคือ Explore Discuss Nature Create และ Discover ค่ะ มาต่อกันที่ John College Building ค่ะ ซึ่งเป็นอาคารเรียนของ Exploration Years นะคะ เด็กๆที่นี่นะคะสำหรับ Year 10 เนี่ยจะต้องเรียน IGCSE ค่ะสำหรับนักเรียน Year 11 นะคะ จะต้องเรียน Pre-IB ค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่ใน Physics Laboratory กันนะคะ ที่มีอุปกรณ์ครบครันสำหรับการทดลองฟิสิกส์ค่ะ ในห้องเรียนของ Aiglon College นะคะ จะมี Interactive Screen นี้ค่ะ ที่เด็กๆ เนี่ยสามารถมาเขียนไว้บอร์ดนะคะ แล้วก็เรียนแบบ Interactive กับคุณครูได้ค่ะ และในส่วนนี้ค่ะคือการเรียน Design and Technology นะคะ รวมถึง Robotic 3D Printing นะคะ แล้วก็ Coding and Programming ค่ะ และด้านล่างของ John Corlett Building นี้นะคะ คือ Music Department ค่ะ และตอนนี้ค่ะเราอยู่ใน Recording Studio นะคะ ต้องบอกว่า Professional มาก ๆ เลยค่ะ และนักเรียนยังได้เรียนเครื่องดนตรีหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น Viola Cello Double Bass Trumpet French Horn Trombone Flute Clarinet Orchestral Percussion ค่ะ และตอนนี้เราอยู่ที่ Parson Building นะคะ ซึ่งเป็นอาคารเรียนของนักเรียน Year 12 และ 13 ค่ะ เด็กๆ Year 12 และ 13 นะคะ จะต้องเรียน International Baccalaureate หรือ IB นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าเด็กๆ ที่นี่นะคะ สามารถทำคะแนนได้โดดเด่นมากๆ และ Aiglon College นะคะ เป็น IB World School นะคะ ที่อยู่ใน Top 50 เลยค่ะ ในปี 2021 นักเรียนที่นี่ 2 คนได้รับคะแนน IB 45 เต็ม 45 เลยนะคะ และกว่า 43%ของนักเรียนในรุ่นได้คะแนนมากกว่า 40 คะแนนค่ะ ในขณะที่ Class of 2022 ได้คะแนน IB เฉลี่ยที่ 37.1 ค่ะ ถัดมาในส่วนของ Enrichment Program ของ Aiglon นะคะ นอกจากด้าน Academic แล้วนะคะ ทางโรงเรียนยังสนับสนุนเด็กๆ ในด้าน Drama Art และก็ Music ด้วยค่ะ ที่ Art Department นี้นะคะ ครบครันไปด้วยอุปกรณ์ค่ะ ให้นักเรียนนะคะได้เรียน Art ไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์ การวาดภาพออกแบบนะคะ หรือว่าการ Printing ค่ะ ทาง Aiglon College นะคะจะช่วยเตรียมความพร้อมให้นักเรียนเข้าสู่มหาวิทยาลัยชั้นนำทั่วโลกได้เลยค่ะ ที่นี่นะคะมี University Advising Department ค่ะ ที่จะช่วยให้คำแนะนำนะคะ แล้วก็คำปรึกษาแก่กับเด็กๆค่ะ เด็กๆที่นี่นะคะสามารถเข้าสู่มหาวิทยาลัยชั้นนำทั่วโลกได้กว่า 19 ประเทศทั่วโลกในปีที่แล้วค่ะ เริ่มตั้งแต่ Senior School University Advising Department จะให้คำปรึกษาและแนะนำกับนักเรียนนะคะ เป็นรายบุคคล ในการเลือกหลักสูตร IB Career Research และการค้นคว้ามหาวิทยาลัยที่เหมาะสมนะคะ พร้อมการสมัครเรียนต่อให้นักเรียนค่ะ และทางโรงเรียนนะคะยังช่วยสนับสนุนเด็กๆ ในเรื่องของ exam prep ด้วยค่ะ อย่างเช่น SAT ACT IELTS UKCAT นะคะ หรือว่า BMAT ค่ะ และเด็กๆนะคะยังจะมี workshop ค่ะ ที่ช่วยการเขียน personal essay personal statement นะคะ การทำกิจกรรมเพื่อสร้างโปรไฟล์ต่างๆ ค่ะ และพิเศษมากๆเลยค่ะที่นี่นะคะจะมี University นะคะมา visit ที่โรงเรียนเพื่อให้คำแนะนำนะคะ แล้วก็ให้ข้อมูลน้องๆ กว่า 100 มหาวิทยาลัยทั่วโลกค่ะทุกๆ ปีเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับน้องริวนะคะ ซึ่งน้องริวเนี่ยเรียนที่ Aiglon College มาประมาณ 5 ปีแล้วใช่ไหม
ครับ
โอเค ตอนนี้น้องริวอยู่เกรดอะไรละคะ
เกรด12ครับ
เกรด12แล้วตอนนี้ที่เรียนอยู่อะค่ะ challenge มากไหม IB
อ๋อตอนช่วงนี้คือยุ่งมากเลยครับเพราะว่าโรงเรียนเขามี structure ที่ต้องเป็น schedule ของเขา
ค่ะแล้วเราชอบอะไรที่สุดแบบสกีการเรียน <coughs> เพื่อน ถ้าให้เลือกมาสักอย่างว่าแบบชอบอะไรที่สุดของ Swiss Board
ผมชอบอากาศอะครับเพราะว่ามันคือเห็นไปทุกที่แล้วสวยไปหมดเลย
เดี๋ยวยังไงพี่จะพาทุกคนไปดูโรงเรียนต่อนะคะ แต่ว่าขอบคุณน้องริวมาก ๆ เลยที่แบบมาแชร์ experience ให้ฟัง
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
และตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ School Shop ของทางโรงเรียนค่ะ เดี๋ยวปุ่นให้ดูค่ะ เด็กๆทุกคนเนี่ยจะมี blazer ของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายก็จะมี blazer แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบทางการนิดนึงนะคะ แต่ก็จะมีเสื้อพวกสปอร์ตนะคะต่างๆ ด้วย เดี๋ยวปุ่นพาไปดูชุดสกีค่ะ อย่างชุด Winter Sport นะคะ ทางโรงเรียนเนี่ยก็จะมีออกแบบมาพิเศษค่ะ พร้อมโลโก้โรงเรียนนะคะ เวลาเด็กๆ ไปเล่นสกีหรือแข่งสกีก็สามารถใช้ชุดนี้เป็นมาตรฐานได้เลยค่ะ เพื่อสนับสนุนการพัฒนา Mind Body และก็ Spirit ของนักเรียนนะคะ ทางโรงเรียนค่ะจึงจัดทริปและก็visit ต่างๆนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยเขาได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ ทุกๆ ครั้งนะคะที่เด็กๆไปทริปหรือ visit เนี่ยต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยนะคะ เคนยาก็จะมีชุดยูนิฟอร์มค่ะ ที่นักเรียนเนี่ยจะต้องใส่นะคะ แบบเป็นทีมแล้วก็มีโลโก้ของโรงเรียนด้วยค่ะ Trip and Visit สถานที่ต่างๆนะคะ มีจุดมุ่งหมายให้นักเรียนได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เปิดมุมมอง และพัฒนานักเรียนให้เป็น global citizen ได้อย่างแท้จริงเลยค่ะ นักเรียนจะได้ร่วม cultural trips service project และก็ holiday tour รวมถึงการเดินทางไปต่างประเทศนะคะ เช่นประเทศไทย นับว่าเป็นประสบการณ์ที่เหนือระดับจริง ๆ ค่ะ และเรามาดูการพัฒนาร่างกายหรือ body ของทางโรงเรียนกันค่ะ ที่นี่นะคะอยากจะ shape ให้เด็กๆเนี่ยทุกคนเป็นคนที่ well rounded แล้วก็ active ค่ะ จึงมี Aiglon นะคะ expedition โปรแกรมต่างๆนะคะ การเล่นกีฬากิจกรรมที่ท้าทายต่างๆ ค่ะ อย่างที่นี่นะคะด้าน expedition เนี่ยเขาเน้นมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแคมปิ้งนะคะ การเดินป่าเดินเขานะคะ ที่นี่ค่ะคือห้องเก็บอุปกรณ์นะคะ ถ้าดูได้เลยค่ะ เป็นอุปกรณ์นะคะ การแคมปิ้งแล้วก็ outdoor activity ที่ต้องบอกว่า professional มากๆค่ะ Aiglon Expedition นะคะเป็นหัวใจของ Aiglon เลยค่ะ ในขณะที่นักเรียนในโรงเรียนส่วนใหญ่ใช้เวลาช่วงสุดสัปดาห์เพื่อการพักผ่อนหรือทำการบ้าน นักเรียนของ Aiglon ทุกวัยนะคะ จะได้ใช้เวลาในการไปประจนภัยข้างนอกกันค่ะ ทริปต่างๆ ได้รับการออกแบบมาให้ทั้งสนุกและท้าทาย เพื่อส่งเสริมทักษะใหม่ๆ เช่น camping kayaking rock climbing และ mountain biking ค่ะ Sport Facility ที่นี่นะคะต้องบอกเลยว่าสุดยอดมาก ๆ ค่ะ เบื้องหลังของเรานะคะคือ Multi Purpose Court ค่ะ ที่เด็ก ๆ เนี่ยสามารถมาเล่นบาสเกตบอล แบดมินตัน วอลเลย์บอลได้นะคะ และก็มีในส่วนของ Rock Climbing ค่ะ ที่นี่นะคะยังมีสนามเทนนิสนะคะ และเด็ก ๆ เนี่ยสามารถเดินบนภูเขาอัลไพน์ได้ด้วยค่ะ มองออกไปนะคะจาก Sport Facility นี้นะคะ จะสามารถเห็น Swiss Alps ได้นะคะ ต้องบอกว่าวิวที่นี่สุดยอดมาก ๆ เลยค่ะ Sport Facility นี้ประกอบด้วยสนามกีฬา Multi-Use Fitness Suite และสนามฟุตบอล Outdoor AstroTurf 2 สนามค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่าสวิตเซอร์แลนด์กับ Winter Sport แน่นอนว่าเป็นของคู่กันนะคะ เด็กๆที่นี่ค่ะจะได้เล่นสกีนะคะ Snowboarding แล้วก็กีฬา extreme อื่นๆนะคะ ในช่วงฤดูหนาวอีกมากมายเลยค่ะ อย่างเช่นอันนี้นะคะคือ Equipment สำหรับสกีนะคะ เดี๋ยวปุ่นขอพาไปดูค่ะ เขามีหลายอุปกรณ์หลากหลายเลยนะคะ ให้เลือกนะคะ และเก็บไว้เป็นอย่างดี เด็กๆเนี่ยสามารถมาเลือกใช้นะคะสำหรับ Winter Sport ได้เลยค่ะ ในฤดูหนาวนักเรียนจะได้สัมผัสกับการเล่นสกี การเล่นสกีแบบ cross country snowboarding snowshoeing snow touring ค่ะ พร้อมการแข่งขันในสกีรีสอร์ทที่มีความยาวกว่า 112 กิโลเมตรนะคะ และยังมี Glacier Skiing ซึ่งเปิดให้บริการตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงพฤษภาคมของทุกๆ ปีค่ะ ทีมกีฬาของ Aiglon นะคะ ได้มีโอกาสเข้าแข่งขันกับโรงเรียนที่สวิตนะคะ แล้วก็โรงเรียนนานาชาติอื่นๆ ทั่วยุโรปเลยค่ะ Spirit ของ Aiglon นะคะ อยู่ในหัวใจของการใช้ชีวิตของนักเรียนที่นี่ค่ะ แต่ก่อนที่ปุ่นจะพาทุกคนนะคะ ไปดูด้าน Spirit ปุ่นขอพาทุกคนเนี่ยไปดูอาหารเที่ยงของที่นี่ดีกว่าเพราะตอนนี้นะคะ เป็นเวลา lunch แล้ว นักเรียนที่นี่นะคะจะได้ทานอาหารนะคะ ครบ 5 หมู่เลยตามหลัก Balance Diet นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสลัดบาร์นะคะ หรืออาหารต่างๆ ในฝั่งนี้นะคะจะมีผลไม้ให้นักเรียนเลือกหลากหลายเลยปุ่นว่านี้น่าสนใจมากๆนะคะ โดยนักเรียนเนี่ยสามารถมาตักทานค่อนข้างสะดวกสบายนะคะ แล้วก็มีมุม coffee แล้วก็ tea bar ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น boarding and houses Campus ของ Aiglon Student Well-being การนั่งสมาธิ และการทำงานเพื่อสังคม เป็นสิ่งที่ทำให้นักเรียนของ Aiglon ทุกคนนะคะ เป็นคนที่มีความ balance ในการใช้ชีวิตค่ะ ทานอาหารเที่ยงกันเสร็จแล้วเรามาดู boarding house ของ Aiglon College กันดีกว่าค่ะว่าเด็กๆที่นี่เขามีความเป็นอยู่กันยังไงค่ะ ที่ Aiglon มี House ทั้งหมด 9 House ด้วยกันค่ะ 4 House สำหรับนักเรียนหญิงและ 5 House สำหรับนักเรียนชายค่ะ และแบ่ง 7 House สำหรับนักเรียนมัธยมปลายและ 2 House สำหรับนักเรียนมัธยมต้นค่ะ House รองรับนักเรียนได้ประมาณ 50 คนนะคะ แต่สำหรับ Junior School จะไม่เกิน 30 คนค่ะสำหรับความปลอดภัยนะคะ ในการอยู่หอพักคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ เพราะที่นี่นะคะจะมี House Parents นะคะคอยดูแลค่ะ และเด็กๆนะคะยังมีบทบาทได้ดูแลเพื่อนๆด้วยค่ะ โดยมี House Captain นะคะแล้วก็ Prefect นะคะที่จะมาช่วยดูแลเพื่อนๆในการอยู่หอพักค่ะ ภายในหอพักนะคะ เด็กๆเนี่ยจะได้แชร์ห้องกันไม่เกิน 3 คนค่ะ แล้วก็มีพื้นที่อ่านหนังสือให้น้องๆด้วยนะคะสำหรับนักเรียนที่โตขึ้นค่ะ จะได้อยู่ในห้องซิงเกิลนะคะ หรือว่าเป็นห้องคู่ค่ะ เดี๋ยวปุ่นพาออกไปดูวิวข้างนอกกันค่ะ ความโชคดีของเด็กๆ boarding school ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ คือการที่ได้ดูวิวที่สวยงามค่ะ ข้างนอก balcony นะคะของหอพักเด็กๆเนี่ยก็สามารถมองออกไปนะคะ เห็นวิวทิวทัศน์ของสวิสแอลป์ได้ แต่วันนี้นะคะฝนตกนิดนึงแต่ปกติแล้วนะคะ ที่นี่นะคะมีอากาศและแสงแดดที่อบอุ่นสวยงามมากๆเลยค่ะ ในทุกๆ สัปดาห์นะคะ เด็กๆ เนี่ยก็สามารถเอา laundry นะคะ มาวางไว้ตรงนี้ได้ แล้วก็จะมีทีม staff นะคะของทาง boarding house นำไปซักให้นะคะ ส่วนด้านในค่ะคือห้องน้ำนะคะ แล้วก็ห้อง shower room ค่ะ ในแต่ละ boarding house นะคะ จะมี common room เป็นของตัวเองค่ะ ซึ่งจะตกแต่งหลากหลายสไตล์กันไปนะคะสำหรับนักเรียนผู้หญิงนะคะ ก็จะเป็นสไตล์หวานๆ ส่วนสำหรับนักเรียนชายนะคะ ก็จะมีกิจกรรมที่เหมาะกับนักเรียนชาย ไม่ว่าจะเป็นกีตาร์นะคะ การเล่นพูลนะคะ เปียโนต่างๆค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนนะคะของการทานอาหาร เดี๋ยวปุ่นพาไปดูข้างในนะคะ ซึ่งจะมีห้องครัว pantry ไว้สำหรับเตรียมอาหารการกินให้น้องๆเป็นอย่างดีเลยค่ะ อีกหนึ่งสิ่งที่ทางโรงเรียนให้ความสำคัญมากๆนะคะ คือ well-being ของนักเรียนค่ะ ทางโรงเรียนนะคะต้องการมั่นใจว่าเด็กๆ ทุกคนเนี่ยจะมีความสุขในการใช้ชีวิตใน boarding school แห่งนี้ค่ะ นักเรียนทุกคนจะได้มีส่วนร่วมกับ community ที่อบอุ่นของโรงเรียนแห่งนี้ค่ะ รวมถึงโอกาสในการเป็นผู้นำและช่วยจัดการโครงการต่างๆนะคะ อย่างเช่นโครงการ sustainability ค่ะ ไปจนถึงการที่รุ่นพี่ช่วยรุ่นน้องนะคะ แล้วก็ช่วยนักเรียนใหม่ค่ะสำหรับ pastoral care นะคะ ทางโรงเรียนมีเจ้าหน้าที่ที่พร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงทุกๆ วันสำหรับนักเรียนทุกๆ คนเลยค่ะ และอีกหนึ่งไฮไลท์ของ Aiglon College นะคะ คือทุกๆ เช้าของทุกๆ สัปดาห์ เด็กๆ จะได้มารวมตัวกันค่ะ เพื่อทำสมาธิหรือ meditation ค่ะ ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นหัวใจหลักของ Aiglon เลยนะคะ เพราะเขาเชื่อว่าการนั่งสมาธิจะเป็น moment of mindfulness จริงๆ ค่ะ ผู้ก่อตั้งโรงเรียนได้กล่าวไว้นะคะ ว่าการฝึกสมาธิเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการพัฒนานักเรียนทุกคนค่ะ รวมถึงคุณครูด้วย และเพื่อปลูกฝังนะคะ วิธีการสร้างแรงบันดาลใจที่ดีที่สุด และเสริมสร้างความสมบูรณ์ให้นักเรียนค่ะ และในปัจจุบันแนวทางนี้ยังคงอยู่ในชีวิตประจำวันของโรงเรียนค่ะ To be fit to lead, one must be willing to serve. สิ่งนี้นะคะคือสิ่งที่ Aiglon เชื่อมั่นเป็นอย่างมากเลยค่ะ ทางโรงเรียนนะคะต้องการที่จะสร้างสรรค์บุคคลคุณภาพให้เป็น global citizen และสามารถเป็นผู้นำที่ดีได้ในอนาคตค่ะ Aiglon เป็นโรงเรียน non-profit นะคะ และด้วยสิ่งนี้ทำให้นักเรียนของ Aiglon เนี่ยเข้าใจถึงความสำคัญของการมีส่วนร่วมในชุมชนทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ โรงเรียนยังคงมุ่งหวังให้นักเรียนทุกคนมีส่วนร่วมในสังคมของโรงเรียนค่ะ รวมถึงการมีส่วนร่วมในสภานักเรียน ดูแลโครงการ สโมสร หรือการได้รับการยอมรับให้เป็นหนึ่งในผู้นำของโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็น Prefect House Captain หรือ School Guardian ค่ะ ปุ่นเชื่อว่าในโลกใบนี้นะคะ มีอีกหลายสิ่งใหม่ ๆ เลยค่ะ ที่น่าค้นหา Aiglon Summer School นะคะ จะช่วยเปิดประสบการณ์ใหม่ ๆ ให้เด็ก ๆ นะคะ ค้นหาประสบการณ์ค่ะ โดยเฉพาะ Alpine Experience ที่ดีที่สุดค่ะ สำหรับช่วงซัมเมอร์นักเรียนจะได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ พร้อมกับได้สนุกกับ Outdoor Adventures ที่ไม่เหมือนใครค่ะ เราเลยเรียก Summer School ของที่นี่ว่า Two Programs One Aiglon Summer ค่ะ หลังจากหนึ่งวันที่ Aiglon College นะคะ เป็นที่ชัดเจนเลยค่ะว่าทางโรงเรียนเนี่ยสามารถ balance mind spirit และก็ body ของนักเรียนได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ สำหรับค่าเล่าเรียนรายปีของ Aiglon College นะคะ เริ่มตั้งแต่ 78,000 ฟรังก์นะคะ จนถึง 130,000 ฟรังก์ค่ะ หากคุณพ่อคุณแม่คนไหนนะคะ สนใจให้น้องๆ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ Aiglon College หรือมา join Summer Camp ที่นี่นะคะ สามารถติดต่อได้ที่ Swiss School Consultant โดยคุณ Aphichart Assakul ค่ะ